มาเบิ่งหยังพี่น้อง เบิ่งหยัง เบิ่งหยัง นี่คือน้อยหน่า หรือบักเขียบ แต่บ่แม่นบักเขียบฝรั่งนะพี่น้อง บักเขียบไทย นี่คือบักเขียบไทย <laughs> เป็นหน่วยอยู่เด้อ พอได้เก็บกินอยู่ เห็นบ่ ดกอยู่เด้ หลายหน่วยอยู่ มะเขียบ มะน้อยหน่าใช่ไหม โอ้ นี่มีหมดพี่น้องจ้า นั่นก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่มีสองหน่วยกันเด้อเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มะน้อยหน่าเพิ่นว่า <laughs> เขียบพี่น้อง บักเขียบ นี่ก็ใช่ โน่นก็ใช่ นั่นก็ใช่ อยู่ในต้นเพิ่น เพิ่นก็ยังแม่นอยู่พี่น้องจ้า อันนั้น เห็นไหม นี่ก็ใช่ ลูกดกอยู่นะ นั่นก็ใช่ นี่ก็คืออีกหนึ่งผลผลิตพี่น้อง เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆ เมื่อเฮาปลูกแล้วเฮาเห็นผลผลิตเพิ่นแนวนี้ เฮาก็มีความสุขนะพี่น้องจ้า เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากมายก่ายกอง ถึงจะเป็นเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่าง เป็นความสุขที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเอง เป็นความภาคภูมิใจมากเลย ปลูกมาแล้วเห็นผลผลิตเพิ่น เห็นลูกเห็นหลานได้กิน ได้อยากได้กินก็ม่วนเนาะพี่น้องจ้า เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ ต้นพุ้นก็กำลังเป็น <laughs> ต้นนี้ก็กำลังจะติดลูกนะ เห็นลูกยังเล็กอยู่นี่ ต้นนี้ลูกยังเล็กอยู่ เห็นไหมเนี่ย ข้างล่างนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียว แล้วก็จะเป็นมะเขือ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวข้างล่าง เห็นไหมเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น <laughs> มีพริกด้วยนะ มีพริกด้วยนะ นี่เห็นไหม นี่คือต้นพริก พอได้เก็บตำแจ่วอีกเด้อ บักพริกก็ได้ ตัวนี้เป็นต้นที่เพิ่นเกิดเองอะพี่น้อง บ่ได้ปลูกเพิ่นนะ บักพริกต้นนี้ เพราะนี่ก็คือหนึ่งผลผลิต ตัวนั้นก็เป็นฟักทอง เห็นไหม มันขึ้นไปในต้นดอกแคพี่น้อง นี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ งามบ่ <laughs> สวยเหมือนดอกทองใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ดอกทองนะเพื่อนๆ แต่เป็นฟักทอง